คนเฮาจักตายวันหนึ่งบ่จ้า พระเจ้าบอกว่าเป็นอนิจจัง เอาเจือกเหล็กกังมัดไว้บ่มั่น ทำมาหากินเลี้ยงต๊องเลี้ยงไส้ให้อยู่พอได้เป็นวัน คิดพอเต๊อะครับเหมือนหลับฝันฝันฝันหันปะกันตึงวันจากหันไปจ้อย ชีวิตคนเฮาเปรียบเหมือนหิ่งห้อยมืดแจ้งมืดมอยเป็นครั้ง เจ้นใดบ่ตายตึงบ่ได้หยังก้อยยะก้อยสร้างกันไป พ่องขี่ปิกอัพกับอกกับใจพ่องเดินดินไฟหัวใจบ่เศร้า บางพ่องก็ชอบกินเบียร์บางพ่องก็ชอบกินเหล้าเอาอย่างบ่แน่สักหลาย สิ่งที่แน่แท้นั่นก็คือความตายเป็นเจ้าเป็นนายฟังอยู่ทางหน้า ณ โอกาสบัดนี้เฮาเจ้าข้าตั้งหลาย ได้หาบได้แหมเอาอย่างสรีระร่างของป้ออุ้ย ได้มาถึงมาตึงยังฌาปนสถานสุสานประจาประกรรมที่สุดท้ายของชีวิตณที่นี้เป็นที่เรียบร้อยขอเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนอะพักผ่อนกันตามอัธยาศัยแหมสักคำหนึ่งสักคำเดียวเขาก็จะได้ทำพิธีกรรมพิธีการเลิกจาก songsakarn ตามแบบเบ้าโบราณกันบ้านแม่ขนินใต้กันต่อไปนะครับเนอะ
เนาะ เพราะว่ารัฐหมู่บ้านของมัน คนมัน รถมันมาเยอะอยู่
สองอะ ยี่สิบห้าเมตรประมาณได้เจอคนเลยนะ น้ำมันเย็น
อยู่ใกล้มานี่
ลุกอ่ะ ลุกอ่ะ ลุกอ่ะเนาะ
คนนั้นเดียวเนาะ จานบ้านก็บอกว่าเด้อ เดี๋ยวน้องจานมาเลย
พฤกษภกาสร อีกกุญชรอันโปรดปรง โพทนเสน่ห์ปงสัมปันหมายในกายมี นรชาติสิวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา บุญกุศลใดที่เราได้สร้างได้ทำมาก็ขอบุญกุศลนั้น จงไปสู่จอดรอบถึงตึงดวงวิญญาณอันประเสริฐของพระวีจันทร์เตจ๊ะเพื่อได้ไปบังเกิดอยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสัมปรยภพด้วย เชิญ ครับขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับขอกราบไพศาลนมัสการนิมนต์พระคุณเจ้านะครับหนึ่งรูปได้โปรดเมตตาจุดไฟประชุมเพลิงครับ
มันมันเหลืองเที่ยงมันเหลืองก็ถุง อ๋อเหลืองก็ถุง ไปใช้เนาะ
การทรงพระรัตนาผลนะครับกุศลศพของพระวิจันทร์เตจ๊ะในครั้งนี้นั้นนะครับก่อนที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องจะปิดบ้านปิดจองนะครับก็ขอขอบคุณกับบรรดาพี่น้องมาตำเนื่องนะครับในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะครับก็ว่าขอขอบคุณกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องบ่อยๆน้อยนะครับก็ ครับซึ่งในตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านเคียง บ้านหนองตกขอบโต๊ะเพราะว่าต่างบ้านต่างจองต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับที่ได้ให้เกียรติมาช่วยการช่วยงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันสุดท้ายการงานรุ่ล่วงไปด้วยดีขอความร่วมไม้ร่วมมือกับกำลังบรรดาพี่น้องท่านมีเกียรติพ่อแม่พ่อบ้านแม่บ้านคนสตรีเยาวชน ที่ได้ช่วยกันการงานก็สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ไปด้วยดี
เดี๋ยวก่อน ลุงคำมาแพะยศจะไปอยู่หันเขาแฮนน้ำมัน
ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกวัยมาในโอกาสนี้เดินทางที่บ้านที่จองขอขอที่บ้านที่จองโดยสวัสดิภาพคิดเป็นเรื่องประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแม้ทำการงานใดเพื่อได้ผลมีกิเลสบรรดาให้ได้ยศถาแม้ไม่เป็นเพียงสิ่งใดในวิชาเพิ่มปัญญาเพิ่มพูนพูนส่วนตัวมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณครับ
แต่จริงมันต้องให้มันลามลงนะลุ่มไว้ก่อนนะ ลุ่มมาได้ หนักอยู่
นี่ ที่แปดบาทเลยเก้าบาท
รถมาใส่เหรอ ไปลืมอากาศเดินเอาไปตัวเองเด้อ
เปิดเปิดรู้จัก
ติดไฟติด ยางลูกมัน ไปนั่งเล่นไฮเราโอ้โหเรื่อง ไม่ได้ปิ๊กหรอก
มันจะเหมือนเบนซีนนะถ้าเป็นเบนซีนลงมารูปเห็นแล้วนะ
มันยังเหมือนเออ
อันนี้เป็นธรรมชาติเองสุดเลยเนาะ มันมีไหนแล้วเนาะ
มี มี ป๊อกแก้ว ป๊อกแก้วแม่กำปอง
เนี่ย
อันนั้นไหนก็
เราพูดได้ไม่ไม่
บนบุเพ่ แต่ชาจะพูดลูกพูด
เราพูดกับให้ยา
จี้ลูกหนูลงลงไปก่อน ก็บอกเนี่ย
บ่อแย่ แย่หน่อย
แต่สองคือลูกมวยบนละคนอยู่บนดอยไหม นี่โซล่าอะ
น่ะ เป็นเวทีมึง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 อะไร
เอาเบนซินผสม
รอหายางรอหายางเฮ้ย รอหายางรถฮะ
มัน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 มีบอก
ยางรถลุงครับ
มันเหมือนล่ำนะนั่นเลย เมินละ เมินละมี ยางรถไม่ลุ่มกะ
ปืนมึงอ่ะ
ปืนมึงกะ
หัวเนี่ย
จ้างจะตึงกัน
พอแล้วกันน้ำมัน ใส่ไปเลิกหน่อยธรรมดาอีกการ
น้ำมันนี่มีนะ
เบนซินเนี่ยนะ
เล่ลุ่มอ่ะแน่นะเล่
เบนซินน่ะผสมอ่ะ
ไอ้จีนบอกไอ้จีนบอกเนี่ย
เบนซินผสมเบนซินผสม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคนอยู่ฮะเนอะ
รอหายางรถลุงนะ
ใช่นะ
น้อยน้อย
น้อย
เบนซินนะ
เบนซิน อ่ะอ่ะใส่นี่ใส่นี่
ถ้าเป็นแค่ร้อนอ่ะถ้าหายนะปุ่มเลยนะของฮะครับเลยนะ
แตก
มันไหม้ไอ้กล่องเลยนะ
นี่บอกหลวง
โอ้เออเออเออจ้องลวดเลยจ้องลวดเลย เออนั่น
นั่นมาปานหู
มันร้อน
นั่น
น่ะมันร้อนเข้ามือนะไหม้ไปหลายคนแล้วนะ
ได้ไงไฟอ่ะ อะไรแต่ของเรา
จ่ายไป
เออโคตรยางหนุ่มมันตียางหนุ่ม
จบข่าวแล้วเหรอ
เออ
นะเจ๊ดีนะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะเย่ ไอ้พุทธไอ้พุทธ
เดี๋ยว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 กัน
ยกเพดานนี่ลง ติด ไว้มากอะเดี๋ยวมันก็โคตรไปคนเดียวมันกะ
คนที่ข้างกัน
หมดที่แพ้เนี่ย
โยโยโทรมาน่ะ
อืม มันน่ากะ ถ้ามันติดยางลุ่มมันละเออ
มาเขาลงไปหายางมั้งอ่ะ
อืม
ไม่ช้าก็เรื่อยๆให้มันอันนี้ให้มันเป็นหลักเก็บห้อง เรียบลำไปมันมันอะไรเนี่ย ไอ้เนี่ยเอาสู้เหยียดสู้เหยียดอะเลย
เอาหมดได้นะ
ได้เหรอเรื่อย
มันได้อยู่เอาอีกเดี๋ยว
ๆโอ้ย เอาจุ๊บพระตัวก็น้ำมันโซล่ายัดเข้าไป
แค่ชักละโอ้
ก็หันไม่ได้กระโดดแล้วนะ
เออเดี๋ยวนี้มันมันมันกำลังเผาน้ำฝนอยู่แล้ว ถ้าน้ำฝนแห้งแล้วโทษมันละ เดี๋ยวก็ไม้ไม้มันเยอะไม้นี่ ได้ได้เนาะน่าสมัยก่อนมันมันตรงกันแล้วอ่ะมันเลย มันมีเสี้ยนเนาะนี่มันเสี้ยนมันนั้น มันนั้นดิ
โอ้ลูกเอาเมือแล้วเว้ย
มีที่วาง
แล้วมันมีที่วางที่วางที่ไหนที่มันมันลูกพ่อ ที่ทะลุที่ทะลุเอ๊ะกว่าน้องคนไม่ได้เจ้ามันอย่างนี้ เดี๋ยวมันกระชุบลงเนี่ยกัน ไปเล่นไพ่เล่นไพ่ เล่นไพ่เลย ไปเล่นไพ่เลย
โอ้โหไม่หมดไอ้เนี่ย ว่าหมดดำเลย ไอ้ที่มือ มันแค่ลงที่หัวนะตีนก็ยังยันอยู่นะเนี่ย
มันแบนสีเนี่ย มาผสมโน่นนี่โน่
เนี่ยเอาใส่ขวดนั่นแหละ
ผมนะ
ยังยังยังนะยังนะไปก็นะ ยังน้อยอ่ะ ยังน้อยอ่ะ
ใช่อะไม้ของไม้เลยอ่ะใช่ไม้มีเตี้ยน
เดี๋ยวก่อนมีหมอมัน